แล้วเราเตรียมของขวัญอะไรยังไงเซอร์ไพรส์ยัง
ต้องรอต้องรอลุ้นกันครับ
แต่เตรียมไว้แล้วใช่ไหม
เตรียมไปแล้วครับ
เป็นของที่เขาชอบแน่นอน
ของที่เราชอบด้วยครับ
อ๋อ
<laughs> ยากมากส่วนหนึ่งก็ คือจะพูดอยู่เสมอว่านุ๊กเขามีแบบครบกับทุกอย่างแล้วแต่มันจะมีบางอย่างที่เออมันก็มีอีกชิ้นก็ได้หรือว่าในเรื่องในวันสำคัญมันก็เวลามองเห็นของชิ้นนั้นก็จะได้คิดถึงว่าเออนี่ของขวัญวันเกิดที่เราให้ ก็คือจากที่เราจับสังเกตมาตลอดก็คือเขาเปลี่ยนเปลี่ยนตัวชอบอยู่ตลอดเลยชอบมอลลี่ชอบพระชอบอะไรเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยครับเออก็เลือกแบบที่เราชอบดีกว่าครับ
เจ้าของวันเกิดชอบไหมไม่รู้แต่ว่าเราชอบ
ใช่
ขออนุญาตถามนิดนึงตอนนี้เห็นนุ๊กบอกทำร่างทองตอนนี้เขาไปที่ไหนแล้ว
ร่างทอง
ออกกำลังกาย
ฟิตหุ่นฟิตหุ่น
อ๋อพี่มูล ก็ตอบแบบตรงๆเลยนะครับ เขาหยุดเล่นมาสักพักแล้วครับ <laughs> เออพอถามเพราะได้นั่งกินข้าวด้วยกันก็ถามว่าอ้าวยังออกกำลังกายอยู่ไหมเนี่ยเขาว่าไม่ได้ออกแล้วเพื่อนตั้งแต่กลับจากเกาหลีเออเขาก็เลิกออกกำลังกายแล้ว
แต่ไม่ได้เห็นร่างทอง
ต้องรอลุ้นดูครับอาจจะแปลงร่างมาก็ได้
หรือเป็นร่างทองแล้วเขาเลยหยุดออก อาจจะเป็นไปได้
อาจจะใช่นะ
อ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งน้ำท่วมเป็นไงบ้างเราไปลงพื้นที่มา
น้ำท่วมก็ได้ไปลงพื้นที่มาล่าสุดที่ที่เราไปหนองคายมาแต่ตอนนี้น้ำน่าจะลดหมดแล้วครับ
ใช่
ก็
นึกว่า
ดีใจที่ได้เป็นอีกส่วนหนึ่งในการที่ช่วยเหลือน้ำท่วมมีอะไรมีเวลาว่างเราจะไปช่วยแบบนี้เพราะว่าเราเห็น คนเวลาประสบอุทกภัยอ่ะมันมันไม่ได้ตั้งตัวจริงๆแล้วก็มันต้องการกำลังใจบางทีไปอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเยอะแต่แค่ได้ไปว่าส่งความสุขเขาก็ยังอยู่เคียงข้างทุกคนเสมอครับ
ลงไปเห็นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะแบบชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เห็นชาวบ้านแบบบางคนอ่ะ เขาเศร้านะพี่แต่เขาต้องยิ้มด้วยเออแบบบางคนท่วมน้ำท่วมไปครึ่งหลังบางคนบ้านแทบอยู่ไม่ได้เลยตอนที่ไปเชียงรายรอบรอบที่แล้วในในบ้านก็อยู่ไม่ได้ต้องอพยพออกมาอยู่ข้างนอกมันก็เลยแบบไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยช่วยช่วยกันใหม่
แล้วเราให้กำลังใจเขายังไงบ้างเวลาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากเราจะไม่ไม่ไม่พูดถึง ไม่ไม่พูดถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหรือว่าน้ำท่วมบ้านสูงแค่ไหนยังไงเราก็ส่งกำลังใจให้เขาแล้วก็มอบรอยยิ้มให้เขาว่าเราเคียงข้างเสมอครับ
เอาไปขอถามอีกประเด็นหนึ่งนะมันมีแบบเพจดังออกมาเนาะแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าศิลปินโดนปลดพรีเซนเตอร์เกี่ยวกับแฟนคลับ
อืม
แล้วทีเนี้ยตัวเองก็เป็นแบบมีแฟนคลับค่ะแฟนคลับแน่นมากๆคุณพี่
อืม
แล้วก็เพิ่งได้พรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
เห็นไงบ้างอืม
อ่า
หลายๆคนเขาเอามุ่งมุ่งเป้ามาที่ป่า
พูดว่ามันที่ปายใช่ไหมแต่ก็ในโดยรวมของปายแล้วก็กับกับพี่ๆที่เป็นแบรนด์หรือว่าเป็นเป็นผู้จ้างเราเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็คือเราก็อยู่กันแบบครอบครัวแบบปกติไม่มีอะไรครับเราก็เลยว่าเออเรายังมีหยอกๆพี่เขาอยู่เลยว่าอ้าวมันใช่เหรอพี่มันไม่ใช่เราจะไปใช่เราได้ยังไงเราก็ยังไปเที่ยวด้วยกันอยู่เลยใช่ครับ
จริงแล้วความสัมพันธ์กับที่เราเป็นยังไงบ้าง
ก็โดยรวมโอเคนะครับแล้วก็ แล้วก็ตอนนี้เราหลงรักลาบูกี้มากไงแล้วเออมันมันมันความน่ารักเฉยๆครับ
แล้วตอนนี้ก็จะเห็นว่าอุ้มน้องตลอดเลย
ใช่ติดหนึบเลยกำลังน่ารักกำลังพูดไปได้กำลัง กำลังอยู่ในแบบเออหน้าคันแค้วของผมเลย